ตาที่แล้วไอโตโคตรแบกอ่ะ12 คิวคนเดียวเลย <laughs> เออจริงด้วย เห็นไม่ได้เล่นเลยเมื่อกี้มีแต่วิ่งไปตายตายตายอย่างเดียวอู้ฝั่งนู้นมีบรอนซ์ด้วยอ่ะ มีไม้ด้วยเลี้ยงไม้ มาทุกคนมา อุ้ย เอ้า <laughs> มีคนยิงฟรีๆอยู่ข้างหลัง แฟนตัวยงหายเลยอย่างจ้าบอะทำไมไม่หายอะไม่ค่อยได้มาสิ มากำหนดยอดไลค์ให้หน่อยดีกว่านะคะ ตอนนี้ยอดไลค์ก็อยู่ที่ 300 ไลค์แล้วเฟรมขอ 1,000 ไลค์นะคะ เดี๋ยวเราสร้างห้องกัน เอาสีอะไรดีวันนี้ เอาสี
ช่วยด้วย
เอาสีเหลืองแล้วกัน สีเหลืองนะ
ช่วยด้วย
โอ้สีเหลืองน่าจะโดนอะไรสักอย่างเอา สีน้ำเงินแล้วกันมา
เยี่ยมเลย
โอเค
พบศัตรูแล้ว
สีน้ำเงิน ตอนนี้300โอเค เดี๋ยว 1,000 ไลค์เดี๋ยวเราสร้างห้องกันนะคะ เดี๋ยวเฟรมย้ายโลโก้ก่อน ชึบ โอเค ย้ายโลโก้มาไว้ตรงนี้ โอเค เรียบร้อยฮะ ขอสอบแบบนะมีแค่10ข้อชิวๆได้เลย พี่เฟรมชอบคนอิสลามไหมเฟรมไม่ได้จำกัดอะค่ะ เพศศาสนาเชื้อชาติอะไรเงี้ยไม่ได้กำหนด ชอบผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายก็ได้ LGBT อะไรก็คือได้หมด แล้วก็ศาสนาอะไรก็ได้ค่ะ ไม่ได้แบบซีเรียส แต่ว่าต้องดูที่ว่าแบบรักกันหรือเปล่ามากกว่านะ เดี๋ยวนี้ความสุขอะมันหายากอะเนาะ มันไม่เหมือนเดิมอะเราจะออกไปหาความสุขอะไรอย่างงี้ก็ยากหน่อยนะ เพราะว่ามันโควิดใช่ไหม แล้วก็แบบเศรษฐกิจด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมโอเคใช่ใช่
ความสุขก็เลยเอาง่ายๆพอ
อืมใช่ใช่
สุขกับอะไรก็เอาอันนั้นพอง่ายๆ พี่เฟรมชอบกินกบไหมอะอีกแล้ว ถามอีกแล้ว ต้องเอาอะไรไปแกงเฟรมแน่เลยอะ ที่บ้านเฟรมอะเฟรมเป็น คนชาวสวนชาวนาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ ที่บ้านเฟรมก็เลี้ยงกบด้วย เลี้ยงกบเลี้ยงปลา กบเนี่ยถ้าจะอร่อยนะคะ ก็จะเอามาย่างนะ ส่วนใหญ่ทาเกลือแล้วก็ย่าง เอามาอ่อม คนอีสานเขาเรียกอ่อม ซึ่งมันก็คือแบบเหมือนแจ่วเหมือนน้ำพริกอะไรเงี้ย
ยังหิวว่าตอนเนี้ย เฮ้ย โอ้ยเจอคนผม
อุ้ย โหทำไมเขา อ้อมซ้ายอ้อมขวาจังเลยอะ วาดเป็นเจ้าชายกบอ๋อจะเล่นมุกนี้
ของแท้ตัวนี้
ให้เขาหน่อยละกัน สวัสดีทุกคนด้วยนะคะรัวๆหัวใจมาให้เฟรมเลยนะคะเดี๋ยว 1,000 ไลค์เดี๋ยวเราสร้างห้องกันนะแต่ว่าถ้ายังไม่ถึงเดี๋ยวเฟรมค่อยลดให้ละกันเดี๋ยวดูก่อนเอาสักกลางๆก่อนสักแบบ 600-700 ขึ้นไปก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึงเมื่อกี้เข้าสวนยางเอาข้าวไปให้นนหมาจรที่สวนยางก็มีหมาด้วยเหรอเคยเห็นแต่แบบอยู่ในแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบในเมืองอะ แล้วก็โดนทอดทิ้งไว้ ทุกคนคิดว่าเวลาที่เราเล่น 4v4 อะสิ่งที่เราควรจะทำมากกว่าระหว่างซื้อปืนให้ครบกับใส่หมวกใส่เกราะ ทุกคนคิดว่าแบบไหน นี่ละกันโอเค ทำไมมันนั่งไม่ตรงอะ อ๋อนี่ไงได้ละ ชึบโอเค กล้องมันเปลี่ยนมุมตลอดเลยเนาะ ซื้อหมวกซื้อเกราะให้ครบแล้วก็ปืนหนึ่งกระบอกหรือว่าปืนเอาแน่นๆเลย หมวกเกราะไม่ต้องเอาก็ได้ทุกคนคิดว่ายังไงอะ
มัน ไม่ต้องซื้อยืนยิ้ม
<laughs> ให้เพื่อนยิงให้เหรอ
เออ
ไม่มีเกราะถ้าโดนยิงก็อาจจะตายได้นะทุกคน
มันอยู่ฝั่ง มันอยู่ฝั่งเพื่อนหมดแล้วน่ะ อุ้ย พี่เฟรมตรงพี่เฟรมไม่น่ามีนะอยู่ตรงนี้เต็มเลย
First blood.
อ้าวเขามีเกาะมาเสิร์ฟให้ว่ะ มีเกาะหมวกมาเสิร์ฟให้ครับ
โอ้
พบศัตรูแล้ว
ไม่มีระเบิด
เอา
โอ้
Double kill.
เฮ้ยนิดเดียว เอาไปผัดอะไรสักอย่างนี้อร่อยหมายถึงกบอะเหรอผัดเผ็ดเฟรมไม่ชอบกินผัดเผ็ดอะมัน ไม่ชอบกินอะไรที่มีน้ำมันเยอะๆแบบพวกผัดพวกกะเพราพวกอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบไม่ชอบ <laughs> แปลกๆไหมรู้สึกแปลกๆไหม ไม่ชอบกะเพราไม่ชอบอะไรที่มันมาผัดคะน้าอะไรเงี้ยคือไม่ชอบ ก็เลยชอบกินแบบถ้าไม่ย่างไปเลยก็ อบเอา ยากไปวะ พี่แฟนมีพี่น้องกี่คนคะมีพี่สาวคนเดียวค่ะหน้าเหมือนกันเนี่ยแหละมันฝาแฝดเลย แต่ว่าจะห่างกันเยอะหน่อยห่างกันประมาณ6-7 ปีอะไรเงี้ยคนจะคิดว่าแบบเหมือนคุณแม่มากกว่าอะไร
อืม
<laughs> คนจะคิดว่าพี่สาวคือคุณแม่นะคะแต่ว่าไม่ใช่นะ พี่สาวก็คือพี่สาวแต่ว่าอายุห่างกันเกิน เอ้าขอโทษโดนพาราฟอร์กบย่างเท่ากับอร่อยโดยเฉพาะขามันชาทาเกลือด้วย ย่างแบบเตาถ่านอะแบบเชยๆอะ แล้วก็อยู่ที่สวนแล้วก็กินกับข้าวเหนียวมีแจ่วอันนึง เผ็ดๆ ใครมาใหม่ทักทายได้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะทุกคนยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะเนี่ยจริงๆตื่นเช้ามากเลยแต่ว่ายุ่งกับเรื่องจออยู่อะอยากให้มันเต็มจอแต่มันทำไม่ได้อะ แครอทมาแล้วสวัสดีครับสร้างห้องเล่นด้วยนะเข้าเรียกห้องไหมทันนะ วิ เราจะชนะไม่หยุดเลยเหรอถ้าเกิดชนะไม่หยุดเนี่ยเฟยจะเล่นต่อนะคะแต่ว่าถ้ามีการแพ้แป๊บนึงเนี่ยเดี๋ยวเราจะสวิชไปเป็นอาจจะเป็น 6v6 อะไรเงี้ยแล้วก็แรงใหญ่อะไรเงี้ยเดี๋ยวมาว่ากันอีกที ขอมีหมวกสักนิดนึงละกัน ขอบคุณสุชาดาที่ช่วยติดตามครับวาดชอบกินตีน กบมันตีนกบอะเหรอเล็กมากเลยนะ <coughs>
First blood.
เอ้า
Double kill.
ไม่ได้ยิงใครเลยวิ่งเข้ามาก็ชนะแล้วหนีตำรวจแป๊บนะฮะ ทีมเวิร์กทีมเวิร์ก ได้มาอีกหนึ่งดาวทุกคนโอ้โห จัดสุดจัดเหลืออีกแค่หนึ่งดาวเท่านั้นเพียงจะไป Diamond IV แล้วนะคะทุกคน ความฝันการจะได้แดงเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง step ไป ความฝันของการจะได้แดงเพิ่มขึ้นมาอีก ขอบคุณดาว10ดวงนะคะขอบคุณครับ
รักนะครับ
รักนะครับรักเหมือนกันครับเรียนอยู่หรือเปล่าขอบคุณนะครับพี่เตอร์เลขทีมนะคะ1055037ค่ะ1055037มาได้เลย